กราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับใหญ่เบญจภาคีนะครับช่วงนี้ก็พอดีติดธุระนิดนึงนะครับเลยไม่ค่อยได้ไลฟ์สดให้พวกพี่ๆได้ชมกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ของช่องน้องใหญ่เบญจภาคีด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยนำพระสมเด็จนะครับอีกหนึ่งองค์เหมือนกันนะครับนำมาให้พี่ได้ชมกันนะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่อกกระบอก นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับนี่เลยองค์นี้นะครับที่จะตั้งใจนำเสนอให้พวกพี่ๆได้ชมกันนะครับจะอยู่ในกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้นะครับถ้าดูด้วยตาเนี่ย จะพบได้เลยว่าเนื้อท่านเนี่ยจะแกร่งนะครับแล้วก็จะออกโซนปูนเพชรนะครับออกโซนปูนเพชรนะครับองค์นี้นะครับการ คือตามเข้าใจของผมเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณช่วงประมาณยุคกลางไปปลายนะครับยุคกลางไปปลายนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปชมพระองค์นี้กันเลยดีกว่านะครับว่าลักษณะของพระองค์นี้มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็เนื้อของท่านเนี่ยวันณะของท่านเนี่ยเป็นแบบไรนะครับอ่ะนะครับสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับ <laughs> งดไลฟ์สดนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นอัดวิดีโอฮะให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูองค์นี้กันนะครับ โอเค ออกจากกรอบแป๊บนึงนะครับ องค์นี้เลยนะครับ เห็นไหมครับลักษณะ องค์นี้จะบอกได้เลยว่า เก่าจัดเลยนะครับองค์นี้คือเก่าจะจัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆทุกๆท่านนะครับดูโดยรวมขององค์พระกันก่อนนะครับว่าลักษณะนะครับโดยรวมเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับนี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลัง นะ โหต้องบอกเลยว่าองค์นี้นะครับมีการเขาเรียกว่าอะไรการบิดผิวนะครับเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ นี่ นะครับองค์พระจะไม่หนาไม่บางนะครับไม่หนาไม่บางนะครับ อย่างที่บอกว่าองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูพิมพ์ทรงกันนะครับว่าพิมพ์ทรงพระองค์นี้นะครับมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ <coughs> เริ่มจากเส้นซุ้มเลยนะครับอย่างที่บอกว่าเส้นซุ้มเนี่ยก็คือมีความหนานะครับขึ้นมานะครับตรงนี้จะมีการโย้เล็กน้อยนะครับชิดขอบบังคับแม่พิมพ์นะครับ เริ่มจะจมนะครับเนี่ยระหว่างหัวไหล่ของท่านเนี่ยเส้นขอบบังคับแม่พิมพ์จะเริ่มจมหายไปเลยนะครับนี่ เนี่ยสังเกตนะครับเนี่ย พอตรงหัวไหล่ปุ๊บตรงนี้จะจมหายไปนะครับเนี่ย พระเกศนะครับองค์นี้นะครับเมื่อตะแคงพระนะครับจะเห็นเป็นความคมของสันเหมือนสันมีดนะครับใบหน้านะครับองค์นี้จะเป็นเหมือนผลมะตูมนะครับองค์นี้นะครับจะไม่ติดเส้นลำคอนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูหัวไหล่นะครับหัวไหล่ทั้งสองข้างนะครับจะมีการทรุดตัวลงเล็กน้อยนะครับอกนะครับเป็นเหมือนอกกระบอกเห็นไหมฮะ ตรงลงมาเหมือนเป็นอกกระบอกนะครับ ใต้รักแร้นะครับตรงนี้นะครับจะสูงกว่าด้านนี้นะครับแขนทั้งสองข้างทิ้งดิ่งตรงลงมามือประสานตรงกึ่งกลางชัดเจนนะครับการขัดสมาธินะครับแบบนี้เป็นการขัดสมาธิแบบตรงนะครับตรงนี้เนี่ยมีติดเส้นชายจีวรด้วยนะครับฐานชั้นแรกนะครับนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีการลาดเอียงลงมานะครับฐานสิงห์นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นเหมือนท้องเรือนะครับมีความคมนะครับฐานหมอนนะครับตรงนี้ตัดประมาณ45ไม่จรดซุ้มนะครับตรงนี้ตัด45ไม่จรดซุ้มอีกเหมือนกันนะครับ สวยนะองค์นี้นะครับ แต่ว่าการกดพิมพ์ขององค์นี้นะผมดูแล้วเนี่ยก็คือยังเหมือนกดแบบค่อนข้างเร่งรีบนะครับคือไม่ได้กดลึกนะครับไม่ได้กดลึกนะครับแต่ยังเห็นเส้นเห็นความคมนะครับของเนื้อพระอยู่นะครับเนี่ยแล้วเมื่อเราตะแคงนะครับ นี่มาทีนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนะครับอย่างที่บอกว่าพระเก่าๆนะครับต้องมีการปริแตกยุบย่นเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ปริแตกยุบย่นเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับไม่ใช่มาโอ้โหมาแบบเรียบตึงอย่างนี้ก็ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับเนี่ยฮะสังเกตง่ายๆนะครับเนี่ย รูต่างๆนะครับการแยกของเนื้อพระนะครับเม็ดมวลสารเม็ดก้อนกรวดเห็นไหมนะครับองค์นี้ยังมีให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ พลิกมาดูด้านบนนะครับก็จะเหมือนกันนะครับเห็นไหมลักษณะของพระองค์นี้นะครับจะมีการบิดผิวนะครับอย่างที่บอกเห็นไหมนะพระไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคือไม่ได้ตรงลงไปเลยอะนะครับจะมีการงอเล็กน้อยนะครับจะมีการงอเล็กน้อยนะครับ นี่เห็นไหมจะมีการงอเล็กน้อยนะครับไม่ได้ตรงนะครับอ่ะมาดูอีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งนะครับก็ยังมีรอยยุบรอยย่นนะครับการแยกตัวของเนื้อพระอย่างชัดเจนนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์นี้นะจะมีเหมือนจะนูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมฮะ หลังจะนูนเหมือนหลังเต่านะครับหลังจะนูนเหมือนหลังเต่า นะครับ แล้วก็มีคราบเหมือนน้ำมันตังอิ้วที่ดันออกมานะครับคราบขาวๆคราบแคลไซต์ต่างๆที่จับเป็นผึกๆตามเนื้อพระนะครับนี่ สวยผมว่าองค์นี้สวยนะครับเนี่ย เป็นธรรมชาติเลยแหละนะครับโอ้โหองค์นี้น้ำมันตังอิ้วนี่ดันขึ้นมาเห็นชัดเลยนะครับ <coughs> นะครับองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่นำเสนอให้ท่านพี่ๆอาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โอ้ไม่ได้มาอัดวิดีโอนานนะครับก็จะพูดติดๆขัดๆบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลงกล้องดูชมกันเนื้อพระกันดีกว่าเนาะนะครับ มา เห็นไหมครับ เนื้อพระนะครับจะมีความแก่งนะครับแห้งนะครับ แก่งแห้งนะครับเนี่ย มวลสารเม็ดซุ้มกอนะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เนี่ยเนื้อวันนะนะครับจะออกสีเขาเรียกว่าอะไรสีเหลืองนะครับสีเหลืองนะครับเหลือง ค่อนข้างจะออกเหลืองนะครับอมขาวหน่อยๆนะครับ นี่เห็นไหม เนื้อได้ใจไหมนะครับจะมีคราบขาวๆคราบความเก่านะครับ การยุบการแยกของเนื้อพระนะครับเป็นธรรมชาตินะองค์นี้นะ นี่ดูดิโอ้โหจัดอยู่นะครับพอลงกล้องเสร็จปุ๊บนี่เนื้อนี่จัดเลยนะครับมวลสารเม็ดแร่ต่างๆเห็นไหมเม็ดก้อนกรวดนะครับนี่ดู ความลึกนะครับ ดูพระเกศเนี่ยคมกริบเลยนะครับ ใบหน้าเป็นเหมือนผมมะตูมไหมนะครับ นี่นะครับการแยกยุบของเนื้อพระ เนี่ยโอ้โห เห็นไหมองค์นี้นะแห้งนะแห้งแก่งนะครับแห้งแก่งเนื้อท่านนี่อย่างที่เห็นเลยว่าจับแน่นเป็นผึกๆนะครับมีรูปลายเข็มด้วยนะครับเป็นการหลุดล่อนจากเม็ดมวลสารต่างๆนะครับ ดูคราบขาวๆนี่จับเต็มเลยนะครับคราบพวกนี้คือเอาไม่ออกนะครับเอาไม่ออก นะครับบ้างก็เรียกว่าคราบแป้งนะครับ นะครับเดี๋ยวส่องไปช้าๆนะครับไปได้เห็นให้เห็นเนื้อกันชัดๆนะครับ นี่ชัดนะครับ มวลสารจัดนะองค์นี้นะครับ แต่เนื้ออย่างที่บอกว่าเนื้อพระองค์นี้นะครับจะแกร่งนะครับแกร่ง ทีนี้พลิกมาดูด้านหลัง ได้ใจนะองค์นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับมีความสุดยอดอีกเหมือนกันนะครับ เนื้อพระแบบนี้นะครับสไตล์แบบนี้หาค่อนข้างยากอีกเหมือนกันนะครับนี่ด้านหลังนะครับ นี่เป็นไงนะครับองค์นี้ <coughs> นะครับวันนี้ก็นำอีกหนึ่งองค์นะครับมาให้พี่ได้ชมกันนะครับถ้าชอบแล้วใช่องค์นี้นะครับก็ทักกันมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ พี่กันให้ดูอีกรอบหนึ่ง เนี่ยด้านล่างนะครับ น้ำหนักผมลืมพูดเลยนะครับน้ำหนักของพระองค์นี้นะครับกำลังตึงๆมือนะครับไม่เบาหวิวจนเกินไปนะครับกำลังดีนะครับสำหรับผมนะครับกำลังดีเลยน้ำหนักนะครับ นะครับสำหรับที่อย่างที่บอกครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบพระองค์นี้นะครับก็ทักไลน์มาสอบถามน้องใหญ่ได้เลยนะครับ หายากนะฟอร์มแบบนี้นะครับเป็นอกกระบอกด้วยนะครับ นะครับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามน้องใหญ่นะเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยน้องใหญ่จะเอาพระอะไรมาให้พี่ๆได้ชมกันคอยติดตามกันด้วยนะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับก็เขาเรียกว่าอะไรคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าอยากให้น้องใหญ่เอาพระองค์นี้ลองมาไลฟ์นะครับถ้าน้องใหญ่มีน้องใหญ่ก็จะเอามาไลฟ์ให้พี่ได้ชมกันนะครับหรือว่าจะพูดคุยนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับที่ผมเอามาไลฟ์นะครับมีข้อเสนอแนะหรือคิดเห็นอย่างไรพิจารณาเห็นองค์นี้แล้วเป็นแบบไหนนะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะครับน้องใหญ่ก็เปิดรับฟังพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมติดตามอีกรอบหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้น้องใหญ่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับ